สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ
<laughs> กลับมาอีกครั้ง <laughs> มาเก็บเห็ดผ้ามาเก็บเห็ด มันปู
เพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ
เก็บเห็ดช่องแทนนะคะ เบิ้ง หายไปนานแล้วก็
หลังจากห่างหายวงการ
หาหายวงการเบิ้งมาพามาพามาเก็บเห็ด
พี่ย่าได้เบิ่งส่องขวัญได้ส่องขวัญลงตลอดอยู่
เห็ด อุ้ยเห็ดกำลังงามเลยค่ะเบิ้ง สองดอกสามดอกดอกน้อย อุ๊บโอ้ย เบิ้งเห็ดจ้ะ เบิ้งป่าแล้วจ้ะ ฝนตกหัวกระเซ้า เห็ดเพิ่นว่าเห็ดหลายป่านี่ว่าซั่น อุ้ยจ้ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮาสิเก็บก่อนเพราะว่ามัน บ่มีคนเก็บตัดให้ เก็บกองไว้ซะก่อน จังสิ ตัดขานะ อุ๊ ดอกเดียใหญ่ มึงด้วยค่ะดอก ดอกบักใหญ่ ใส่ โอ้ย ย่างชั่วสิพ่อบ่ดอกหนึ่งนี่
เปล่าค่ะ
<laughs>
บอหลังสิเป็นหมู่อยู่
เบิ่งเบิ่งจ้ะโอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ว้าว หลายหลายหลาย หลายเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผ้าเบิ่งอืม สะออนสะออน โอ้ย อืม ไม่หยังล่ะ โอ้ยเดี๋ยวถ่ายแน่ ให้ถ่ายน้ำแน่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาผู้ไม่ได้ทายผู้ข้าจะทายสิได้เฮ็ดอยู่บ่จัน
โอ้ย
เอาก็แล้วแต่เขาเป็นคนเก็บเนาะ
เอา กระแบงให้แน่
กลางคางแบ่งกันออกจากปางแบ่งกัน
เออ <laughs> เอาเจ้า
มันสิได้ผู้ละเต็มกระตาพุ่นละ
เอาเจ้าถุงกับพ่อแล้วล่ะ เอาไปฝากยา
โอ้ยใหญ่คัก
เอามาจากถุง
อุ้ย
เนาะ
เอามาจากถุง
ไม่กอด อีหลีอีหลอตัวนี้
แต่ยังว่ามันหลายกันเมื่อวานนี่พองสิเลยเธอ
เป็นจังสีเห็นบ่
เมื่อวานนี่พองเห็นเป็นกลุ่มสิเลยเด้อื
อ ม
เอายาวแน่พี่ยะ
พอละสะอ่อนเด้บัดที่นี่
อยากย่างเลยบ่พัน
โอ้ย
แต่ยังว่าคันพ่อน่ะ
อยากย่างเลยอ่ะ
สองสามกลุ่มเต็มกระตา
อืม
อาจารย์ไม่ใช่สิได้หลายบ่เมื่อวานนี่
อืม
แต่มันถึงย่างนิดหน่อยเนาะตัวสิพอเนาะ
อืม
ปัญหาคือว่ามันยางดันผู้นี่แหละ
ปวดหน้าขา
มันก็เลยเมื่อย
โอ้ว้าว
อ่ะ
อืม
ขั้นพ่อน่ะมันพ่อเป็นกลุ่มใหญ่ หาไปยะ
ไว้ โอ้ยดอกก็
เอามือแรกนี่แหละสิลงคลิป <laughs>
ดอกกำลังโอเคเลยเนาะดอกเนาะ
ไปเบิ่งให้ในเด้อ
ติดตาม
ติดตามให้ในเด้อ
ให้นางในเด้อ Jittiya Ma Channel
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะมันแม่นซ้ำนี่เด้
อยู่นี่ก็เฮ็ดมันปูอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดปวกบ่
อืม
แม่นบ่
เอา
มันเฮาเขาก็เจ็บเห็นมันปูดเด้อไปยะเด้อไปยะ
แม่นแต่ว่าเขาเจ็บ
อืม
ไปยะถอนถอนเราตัดถอนเราตัดเลย
อยู่ทั้ง อย่าต้องมัน
อย่าถอนเราลุกอย่าอย่าถอนเราว่าง
อุ้ยปลาไม้มันสิใหญ่มันสิเป็นจังซี่เลยนะ
ถอน
ป้าใด
ปลาไม้
มืออื่น
แถวบ้านเธอนั่นแหละ
เขาบ่ได้นี่นี่นี่ใต้
ก็ยัง นี่เด้เอาตรงนี้ก่อนไปยะ
นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่
ก็ยังบอกว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้พี่แวว เก็บเห็ดก่อนไหม
กินเสร็จแล้วเมาแล้วไปเก็บ
อย่ามา
มองไม่เห็นเลยนะวุ้ยบ่อยากใส่หน้าปกบ่สู
โอ้ย
เออก็สิดึงเอาแน่นี่แหละดึงเอาแน่นี่เลยมันคือดอกใหญ่แห้งแถว
นะคุณ
อืม
งานสั่งเลยเด้เนี่ย
โอ้ยพี่ยา
โอ้ยหนึ่งนี่แซ่บได้เลยเนาะ
พี่ยา กลุ่มเดียวเต็มตะกร้าเลยเด้เนี่ยพี่ยา
หนึ่งนี่สิแซ่บได้ได้นี่เนาะ หวานจวยจวยเลยได้นี่
พี่ยายังกับความหวานบ่ต้องเว้าถึงหวานจวยเจอได้บ่พี่ยา
ก็หวานมา ก็หวานมาต้องว่าถึงหวาน
น้ำลายไหลเลยบ่
โอ้ยยุงยุงยุง
จวยจวย
เอออุ้ย
ที่เต็มตาล่ะ
ข้างแรกล่ะข้างแรกสิเห็นนี่
อันนี้ อันนี้คนจิตพ่อเด้อ
ที่เต็มตาเลยเด้อ
แม่นทับเห็ดบ่น่ะตะกร้า
บ่บ่ ความหวานมาต้องเบาถึงได้นี่
โอ้ยผม ผมนี่
จวยจวยเล่นมา
รสชาติ อืม
ผมบ่ได้มัด
อยากจะสวยมาเก็บเห็ดก็ต้องสวยนะคะ
รสชาติเอาบัสดอกบอ
โอ้ยเต็มตะกร้าแล้วค่ะโอ้ยระวังน่ะพี่ย่าอยู่ตีนเจ้า
ที่ที่เสียบงเห็นอยู่
ปายาใจเย็นเด้อ เย
เอาเอา
ใจเย็น
็
เอา
ถ้ามัน
นเย็น
เอาเห็น
ได้แต่ดอกรุ่นนี้เนาะอืม
เอา
ใจเย็นเด้อ
คือสิคักเนาะ
ปาดทีโท เบิ่งเก็บเทียเดียวแต่เต็มตะกร้าแล้วเบิ่งจ้า
เต็มกระตา
สุดยอดค่ะเบิ่ง
เอาเธอเธอไปหา
นางเอกความหน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
ตากล้องกับพ่อม
อู้ ปาดปีนเขานี่จ้ะ แล้วมาพอจังสี่
มันแก
เศร้าเมื่อยเลยมา
มันแกไม่แห้งติ
ดอกเห็ดปลาเนี่ยบ่อยากพาก พากให้ฟังหน่อยดิ
สุดยอดเลยค่ะ
ไป ถ้ายังคอยๆเด้อหามยุ่ง
ไปยังไงล่ะบัดนี้
สูงๆผลเอาดอกนี้ก่อน ตำๆก่อน
ดอก
ใจสั่น
ใจสั่นสะท้านบ่
นี่แหละ กะย่ามมาไปออกกำลังกายให้ก็ต้องการให้ใจมันสั่นโมเมนต์บ่
แม่นบ่ล่ะ มันขาวไม่เป็นจังซั่นแม่นบ่
อืม แม่น
มันดอกน้อยอยู่ได้แม่น
ดอกมันน้อยอยู่
เอาดอกตูม
ใช่ไหม
อืม
เวลาเขาไปออกกำลังกายเขาก็ต้องการ หัวใจให้มันสั่นโมเมนต์บ่
บ่เต มันออกกำลังกายอย่างเดียวเด้
ออกกำลังกายได้เฮ็ดพร้อมได้เงินพร้อมเด้อได้คลิปพร้อม ได้หลายอย่าง
ดีคักติ ปากบ่ออกเลยค่ะ
มักคักเก็บเห็ดนี่
เดี๋ยวหาลาจะไปให้เบิ้ง
เอาก็อยากไปน้ำ
เบิ่งเต็มตะกร้าแล้ว
หุ่นทำหนึ่งเต็มเต็ม
ขาสั่น
เต็มตะกร้าอยู่เรื่อยเว้ย
ไปเพื่อน
เอาตะกร้าทิ่มได้ปะนี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
ฮะ ไปแล้วดอกนี้ก่อน
มืออื่นเท่ากับสิพองสิลามืออื่น
ใจเย็นนะปายาเด้อ
โอ้อันนี้แม่แม่นเห็ดอยู่บ่สู
เป็นมันเป็นกระด้ง
อุ้ย มันอีหยังวะนี่
กระด้ง
ดีเนาะบ่นอนบ่จอยเนาะ
บ่นอนบ่จอนบ่
พี่น้อง สองหมูเครื่องกระตา
เบิ่ง สองโมได้เกือบเต็มตะกร้าเบิ่งจ้ะ จ้ะ
คลิปคลิปนี้ไปสนิทแล้วเมื่อย
โอ้ยมึงดู
ดอกสุดท้ายละจ้ะ
สิกลับบ้านแล้วเนาะ
มืดค่ำละ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะปายา สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปละ
ขอบคุณนะคะที่พามาเก็บนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็สวย
เจอกันคลิปหน้านะคะทีนี้จะลงเก็บเห็ดแล้วจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่คนนี้ก็ลงสายที่เก่า
ไปค่ำแล้ว กำลัง ย่างกลับบ้านแล้วจ้ะนี่ ย่างกลับบ้านแล้วค่ะ ป่าเขียว พี่ยา พี่ยาพามาเก็บ มื้อนี้ไม่ได้เต็มตา <laughs> ป่าดีชุ่มชื่นฝนตกทุกวัน เอาล่ะ สองพี่น้องสองนามสกุล <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่พามา ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะคะ จะลงแล้วแหละลงจริงๆ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับ